สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าพามาชมที่อามหรือศาลเจ้าค่ะ วันนี้เป็นวันเขาเรียกวันล้างอาม เพราะว่าใกล้จะกินเจแล้วค่ะ วันนี้วันวันที่เก้าเขาจะทำพิธีล้างอามค่ะ ทำความสะอาดที่ในในศาลเจ้าค่ะ พอดีปีนี้ป้าเป็นเฒ่าแก่โลจู เฒ่าแก่โลจูนี่คือคนที่อย่างปีที่แล้วเราไปกินเจแล้วเราก็ทำบุญ แล้วเขาเอาใบใบเสร็จที่เราทำบุญน่ะนะคะ เอามารวมรวมกันทั้งหมด ไม่ว่ากี่คนกี่พันกี่หมื่นก็เป็นเป็นเป็นหลายพันคนอะค่ะ แล้วก็มารวมรวมแล้วเขาจับขึ้นมา แล้วเขาก็โป้ยเหมือนกับที่เราไปเสี่ยงเซียมซีแล้วเราก็โป้ยถามความอันหายอันประมาณเนี้ย ของป้านี้เขาถามสี่ครั้งก็ยังได้ทั้งสี่ครั้งก็เลย ปีนี้ก็ต้องมาเป็นเฒ่าแก่โหลจู เฒ่าแก่โหลจูคือมาช่วยมาช่วยในอามตอนที่กินเจอะค่ะ วันที่สิบสี่นี้เขาเริ่มกินเจ ก็มาช่วยตลอดตลอดจนกว่าจะเสร็จพิธีก็เก้าวัน ช่วงช่วงกินเจนี้คงจะไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนๆเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยถ้าไปช้าหรือไม่ได้ไปช่วงนี้ เพราะว่าต้องช่วยเขา เราจะมาจิ้มโทรศัพท์อยู่ก็ไม่ได้ ก็ต้องช่วยเขาเต็มที่อะค่ะ วันนี้ก็มาช่วยเขาล้างอามก็เนี่ยขัด ขัดทองเหลือง ทองเหลืองคือพวกแจกันพวกอะไรพวกนี้ค่ะ ปีหนึ่งเขาทำเสร็จกินเจเสร็จแล้วเขาก็ทำความสะอาดแล้วก็เก็บเอาไว้ พอจะใช้ก็ต้องมามาขัดกันใหม่ค่ะ ก็มาช่วยกัน ปีนี้เฒ่าแก่เราอายุทั้งหมดร้อยแปดคน ก็มาไม่ครบทุกคนค่ะ บางคนก็ไม่ว่างก็ส่งคนอื่นมาแทนมาช่วย เนี่ยค่ะ มาขัดกันมาช่วยกัน วันนี้ก็มาช่วยทำพิธีที่ช่วยล้างช่วยทำความสะอาดค่ะ แล้วตอนกลางคืนเขาจะมีพิธี เขาเรียกพิธีทางจีนนะป้าก็เรียกไม่ค่อยเป็นนะกลัวผิด ก็จะมีพระสงฆ์พระสงฆ์แล้วก็ทำพิธีค่ะ ตอนสองทุ่ม ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ป้าจะเอาประเพณีต่างๆที่ว่า ไม่มีที่อื่นแล้วก็มันไม่เหมือนกับที่อื่น หรืออาจจะมีแต่ว่าไม่เหมือนกันหรือเหมือนกันก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็มารับชมกันค่ะ ต้องขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนชาวไทยเพื่อน ชาว YouTube ทั่วโลกอะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวชมไปด้วยกันค่ะ พิธี ตอนนี้ไม่ใช่พิธีอะค่ะ ช่วยกันขัดทองเหลือง ที่เป็น เป็น เชิงเทียน เป็น แจกัน เป็นอะไรต่างๆ ที่เขาใช้ในพิธีอะค่ะ นี่ก็ขัดเสร็จแล้วก็แวววับเลย ไปชมกันต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ชมจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยค่ะ